สวัสดีครับ ผมชัดเจน รายการ The Jakker Take a Photo วันนี้เราจะไปที่รามคำแหง เพราะว่ารามคำแหงนั้นสวยมาก แล้วก็อาจจะไปสนามกีฬาแห่งชาติด้วย เพราะว่าตรงนั้นนะคนถ่ายรูปเยอะมาก ก็อยากจะลองดูว่า วิวตรงนั้นโอเค โอเคแบบไหนยังไง ก็จะไปถ่ายรูปดูแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน อ่า ตรงนี้เป็นตรงสวนหย่อมของสนามของหน้าสนามราชมังนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆรามคำแหงครับ ก็จะมีหลายหลายที่ที่เราจะถ่ายครับ แต่ที่ก็สวยอยู่ เพราะเป็นสนามที่แบบสวยงามครับ อ่า ตรงนี้เป็นสนามเทนนิส อ่า เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวติดตาม ติดตามดูต่อไปนะครับ ว่าผมจะถ่ายตรงไหนบ้าง ไป
But for the woman who killed, only one question really matters.
Does she get away with it?
But for the woman who killed, only one question really matters.
Does she get away with it?
Do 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 do. I like the way you smile and let me watch you while I love the way you make me feel. I'd give the world away to spend each waking day alone with you, my love. 'Cause you make me
แล้วเราก็มาถึงที่สนามราชมังคลา กีฬาสถานนะครับ ก็ วันนี้ ท้องฟ้าก็มีแดดเปรี้ยงนิดหน่อย แต่ก็โอเคอยู่อากาศถึงก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ นี่คือ บรรยากาศของสนาม ราชมัง นะครับตรงข้างหน้าก็จะเป็น ตึกคณะรัฐศาสตร์ของมหาลัยรามคำแหงครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปที่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับอ่าน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนุชค่ะ
อ่ามาจากที่ไหนครับ
เอ่อทำงานอยู่กรุงเทพค่ะแต่บ้านอยู่นครศรีธรรมราช
ทำงานอยู่ อ๋อบ้านอยู่นครศรีธรรมราชอ่า วันนี้พี่ขอมาเป็นนายแบบรบกวนน้องมากไปป่ะครับถามไปก่อนหน่อยครับ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีถ่ายรูปเล่นอยู่แล้ว
ได้ครับ อันนี้อยู่ในรายการ The Jakker Take a Photo นะครับลงใน YouTube ค้นหาได้ครับ
โอเค
ครับอันนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
โนสามสิบ
สามสิบแล้วโอ้
สามสิบคนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ไม่น้องแล้วใช่ไหมใครแก่กว่า
ก็ เอ่อแก่กว่า <laughs> แก่กว่านี่ วันนี้ยี่ยี่หก
อ๋อ
อ่าแล้วก็ วันนี้เอ่อถามหน่อยที่กรุงเทพรู้สึกไงบ้างมามาอยู่ที่นี่กับที่บ้านมันแตกต่างกันยังไงครับ
อ๋อที่กรุงเทพคือ จริงๆอ่ะสะดวกกว่าหลายอย่างอะค่ะแต่ว่าพอเราอยู่ไกลบ้านเราก็คิดถึงบ้านนะคะ
ครับ อืม โอเคครับถ้ายังไงขอบคุณมาก ถ้ายังไงขอบคุณมากนะครับนางแบบของเรา
โอเคขอบคุณค่ะ
ของเพจ ครับสวัสดีครับ อ่าเมื่อกี้เราได้ถ่ายน้องนางแบบนะครับอ่า ไม่รู้จำชื่อน้องไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับน้อง ทั้งสองคนมีเมื่อกี้ถ่ายน้องคนนึงอีกคนนึงเขาไม่กล้าเข้าเข้าเฟรมเท่าไหร่แต่ตอนถ่ายรูป เข้าเฟรมสองสามเฟรมนะครับ ก็คือวันนี้เดี๋ยว จะไปถ่ายอีกที่หนึ่งวันนี้ได้นางแบบก็แค่คนเดียว <laughs> แต่ยังไง ผมจะไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะติดตามต่อไปนะครับ บาย ครับ ก็วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ พอดีรามคำแหงเข้าไปไม่ได้ ไม่สามารถถ่ายทำได้ วันนี้วันหยุด เอ่อเขาให้เฉพาะนักศึกษามีบัตรมอลอครับ ก็คือวันนี้ถ่ายได้แค่ข้างหน้า แล้วก็ข้างในก็ถ่ายจากข้างนอกตรงกรงรั้วครับ ถ้ายังไงใครสุดใครมีแนะนำอะไรที่สถานที่ไหนอยากให้ผมถ่ายรูป ก็แนะนำมาได้ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปนี้ ก็คือจะจบลงเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมีสถานที่ไหน เราจะบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในทางเพจ ก็คือติดตามเพจได้ The Jakker Take a Photo Facebook ครับ ก็วันนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เชิญชม อี พี หน้า เราจะไปไหน ยังไงติดตามเพจได้นะครับ สวัสดีครับ
I need somebody who can love me.